ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้างานของ Trader Fair ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ เรียกได้ว่าเทรดเดอร์ของที่นี่นะครับ ก็โหหลั่งไหลเข้ามาเป็นอย่างมากเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะครับผม อันนี้เป็นบูธที่ เรียกว่าน่าจะเป็นสถาบันเดียวในงานนี้เลยหรือเปล่านะฮะก็จะเป็นบูธของ Robo Academy นะครับ มีกิจกรรมนะฮะก็จะเป็นเล่นเกมนะครับ เล่นเกมโบลิ่งเนาะก็เท่าที่ดูข้อมูลนะฮะก็เป็นสถาบันการเรียนรู้เนาะก็ยังมีทุกคนให้ความรู้อยู่นะฮะนี่นะฮะเป็นป้ายความรู้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับบรรยากาศในงาน Trader Fair Manila 2024 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ที่ผมพาทุกคนมาดูบูธของ Robo Academy กันด้วยนะครับ เรียกว่าโอกาสในธุรกิจของการเงินเนี่ยมีเต็มไปหมดเลยสำหรับที่นี่นะครับ และเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีไปร่วมงานนะครับ Money Exhibition Asia ที่โรงแรม The Centara Grand at Central World วันที่ 11-12 มิถุนายน ใครที่สนใจนะครับ แวะเวียนเข้ามาได้ เราจะไปร่วมกับ partner ของเรานะครับ ก็คือ Robo Forex นั่นเอง จะเป็นยังไง กิจกรรมจะมีมากมายแค่ไหน ของแจกจะมีเยอะขนาดไหน ไปเจอกันในงานครับผม